ผมสวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆ ช่องเสียงจากชายแดนทุกท่านนะครับผมนะครับ ก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับที่ กำลังสร้างตัวตนนะครับบน YouTube นะครับผมพอดีวันนี้นะครับ จะมา อบสมุนไพรนะครับผมทำเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ผมซื้อสุ่มไก่มา นะครับแล้วก็ใช้ผ้านะครับใช้ผ้าคลุมนะครับ เห็นไหมครับ ทำง่ายๆนะครับผม ง่ายๆ ตอนนี้ก็คือมี หม้อนะครับอยู่ข้างในนะครับ มีหม้อ แล้วก็ใส่ ใส่ไอ้ ตะไคร้นะครับใบตะไคร้หนึ่งนะครับ ใบมะกรูดสอง ใบข่าสามนะครับแล้วก็ ใบขี้เหล็กสี่นะครับผมใบยูคาห้านะครับ ห้าชนิดนะครับผม ใช่ไหม ห้าชนิดนะครับ เอามีมีใบเป้าด้วยเป็นหกนะครับหกชนิดนะครับผมเอาใส่ในหม้อแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับเป็นเป็นหม้อ คล้ายๆหม้อสุกี้เรานี่แหละครับผม นะครับแล้วก็ เอาน้ำใส่เอา ผสมรวมกันแล้วก็มาเสียบไฟนะครับง่ายๆครับไม่ต้องไปก่อไฟให้มันอันตรายนะครับผม นะครับก็ลองดูนะครับ ของผมนะครับ ผมคิดว่ามันช่วยเรื่องสุขภาพนะครับขับผิวพรรณแล้วก็ ช่วยลดน้ำหนักได้นะครับ นะครับแล้วก็ระบบปอดระบบหายใจนะครับซึ่งตอนนี้โรคระบาดนะครับกำลัง แพร่กระจายนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้ ช่วยได้นะครับผมผมทำมาสามปีนะครับ ทำมาสามปีแล้วนะครับ นะครับก็ รู้สึกว่า โอเคนะครับอยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะครับ นะครับผม ง่ายๆนะครับ ครับ ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับต่อครั้งนะครับผม ตอนนี้กำลังร้อนเลยครับ ข้างในเป็นควันระอุเลยครับ ออกมาแล้วครับ ร้อนมากครับ <laughs> ร้อนไอ้น้ำนะครับ ไอ้น้ำนะไม่ใช่ไฟนะครับ เพราะว่า เราใช้ ระบบ หม้อไฟฟ้านะครับผมตัดปัญหาไปเรื่องก่อฟืนนะครับ ก่อถ่านนะครับ ใช้ไฟฟ้าสะดวกนะครับผม แล้วก็ เท่าที่ทำมานะครับ เหงื่อเต็มเลยครับผม เหงื่อเต็มเลยครับ เข้าไปประมาณห้านาทีนะครับ กระโจมก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะดึง หม้อมาให้ดูนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ขยับกล้องลงหน่อยครับ นี่ครับผม สมุนไพรล้วนๆนะครับ ก็จะมี ผมไล่ฮะหกอย่างนะครับ มีใบตะไคร้ ใบมะกรูด ใบข่า ใบยูคาลิปตัส ใบผักขี้เหล็กนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็ ใบเป้านะครับผม ซึ่งเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ เมื่อควันมันขึ้นเยอะๆอย่างนี้ก็ไปนั่งอบข้างในมีเก้าอี้นะครับ หรือจะนั่งกับพื้นก็ได้นะครับผม เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ คือมันเป็น หลักพื้นฐานนะครับ ในการดูแลสุขภาพนะครับ ผมไม่ไม่ไม่ใช่ต้อง อ้างอิง เอ่อ การอนามัยอะไรหรอกครับผม เพราะว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผมที่เขาทำมา ผมหลีกเลี่ยงในการที่จะใช้ไฟนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้ไฟเนี่ยถ้ามันผิดพลาดมามันอาจจะ หมายถึงไฟที่ก่อนะครับ มันจะ เกิดอันตรายนะครับผม ช่วงนี้ก็ลมแรงนะครับ ก็เลย นี่เลยครับ ขยับเข้าไปนะครับ เราจะเอาสุ่มไก่ก็ได้ จะเอา อะไรก็ได้นะครับผม เป็น ตัวโครงสร้างนะครับ ผมใช้ ไปซื้อสุ่มไก่มานะครับ เป็นไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ตั้งใส่ขาโต๊ะ มัดให้แน่น จากนั้นก็หาผ้ามาครับ ผ้าชนิด เอ่อ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาผ้าร่มนะครับ เพราะมันจะไม่ระบาย ตัวนี้ยังระบายอยู่นะครับ เป็นผ้าชั้น เหมือนปลอกผ้าห่มนะครับผม เหมือนปลอกผ้าห่ม ปลอกเสื่อนะครับ มันก็จะมีความ ระบายของมันอยู่ในตัวนะครับ แล้วเราก็ คลุมนะครับผม นะครับ คลุม ง่ายๆนะครับผม วิธีทำง่ายๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองทำดู นะครับ สำหรับใครที่พอมีตังค์นะครับ ก็มันมีเครื่องอบนะครับ ซาวน่าต่างหากก็ ก็ทำได้นะครับ แต่แต่ของผมนี่มันแบบประหยัดนะครับผม แบบประหยัด ก็ที่ทำมานะครับก็ หลายเดือนนะครับผมมันก็ได้ผลนะครับ ซึ่งเข้าไปไม่ถึงห้านาทีก็เหงื่อเต็มตัวนะครับผม นะครับสิ่งที่เราสูดเข้าไปก็เป็นไอ ไอน้ำนะครับผมไอน้ำมันก็เหมือนกับไอที่เรานึ่งข้าวนะครับผมหม้อข้าว หุงข้าวนึ่งข้าวนะครับแต่ว่ามันจะต่างแค่ตรงนี้แหละเอ่อมันจะมี สมุนไพรพื้นบ้านนะครับเป็นพืชผักที่เราใช้ปรุงเป็นอาหารอยู่แล้วนะครับผม ผมไม่ได้ไปแช่นานเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับผมเข้าครั้งละห้านาทีนะครับ ห้านาทีเป็นประมาณครับ ร้อนเหงื่อแตกก็ออกมานะครับเช็ด เอาเสื้อนี่แหละ เช็ดเสร็จนะครับแล้วก็ พอสักพักก็เข้าไปใหม่นะครับเข้าไปใหม่ก็ เอาสักสามรอบนะครับผมก็รวมๆแล้วสิบห้านาทีนะครับเห็นไหมครับไม่ต้องนานนะครับ ทีนี้เราก็ไปอาบน้ำนะครับอาบน้ำเอาเหงื่อใครออกนะครับผม มันก็จะดีต่อสุขภาพปอดก็แข็งแรงนะครับ สังเกตได้จากโรคไข้หวัดต่างๆนะครับผมก็ อาศัยว่านะครับเอาทำแบบนี้เป็นหลักนะครับก็คืออบสมุนไพรที่ ของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ซึ่งผมก็ไปดู ดูไอ ของ อ่าที่เขาได้รับอนุญาตมาเราก็ไปดูแบบเขามานะครับแล้วก็ ทำนะครับซึ่ง ประกอบกับ ดื่มน้ำ น้ำเตี้ยต้มน้ำขิงนะครับขิงฝานลงใส่หม้อแล้วก็อาจจะมีใบกระท่อมใส่ลงไปด้วยนะครับ อ่าอย่างนั้นก็จิบทั้งวันนะครับผมนะครับดื่ม นะครับ เราก็ไม่อยากพูดตรงๆนะครับมันอาจจะไปผิด การรักษาโรคที่กำลังระบาดตอนนี้นะครับแต่ผมว่าตัวนี้มัน ในเมื่อเราไม่เป็นไข้เราไม่เป็นหวัด อะไรก็จะเข้ามาหาเราไม่ได้นะครับผม อยากจะให้เพื่อนๆลองดูนะครับ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไม่ต้องหาอะไรมากมายของที่เก็บได้ข้างทางแล้วก็ที่เราปลูกนะครับอย่างอย่าง ใบตะไคร้นะครับใบมะกรูดนะครับที่เรามีเลยครับผมหาได้ง่ายๆนะครับใครอยากจะใส่สมุนไพรอย่างอื่นเข้าไปด้วยก็ได้นะครับอย่าง อย่างขมิ้นอย่าง อะไรอีกล่ะ ใบนาดอะไรเงี้ยนะครับแต่ของผมหกอย่างก็พอแล้ว นะครับเน้นเน้นที่ สมุนไพรที่เรา รู้ว่าปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าอีกรอบหนึ่ง นะครับเสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวนะครับแล้วก็อาบน้ำ เหงื่อแห้งแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็จะ เหงื่อแตก <laughs> เต็มตัวนะครับผม
Lazada โบนัสช็อปทุก
อันนี้ผม พอดีวางโทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับเช็ค เฟซเช็คไลน์นะครับของเพื่อนๆนะครับ ก็ ถ้ามีคอมเมนต์แนะนำนะครับ แนะนำติชมนะครับ ก็ ลงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะครับพิมพ์มานะครับ แนะนำ ติชมให้กำลังใจกันนะครับ อันไหนที่ไม่ถูกต้องก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะปรับปรุงนะครับผมหรือมีสิ่งที่ ดีกว่านี้นะครับ ก็ยินดีที่จะ น้อมนำมาปฏิบัตินะครับ เพื่อสุขภาพของเราเองนะครับผม นะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องเสียงจากชายแดนเป็นช่องที่ ความจริงแล้วเปิดไว้นานแล้วนะครับ ผมตั้งหลายปีแล้วครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ ก็ลงไปเรื่อยๆนะครับร้องเพลงบ้างอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ยังจับคอนเทนต์อะไรไม่ได้ก็ลงไปก่อนนะครับ เพื่อจะสื่อสารกับ เอฟ ซี เพื่อนๆนะครับ ก็ เจตนาก็คืออยากจะให้ เป็นช่องทั่วไปของคน วิถีชีวิตนะครับ คนอีสานนะครับ ผมคนอีสานที่อยู่ชายแดนนะครับ นะครับ ซึ่งผมก็ทำช่องอยู่หลายช่องอยู่ครับทำของครอบครัวก็มีนะครับ ซึ่งเป็นช่องฟ้าใสไทยนครแฟมิลี่นะครับผม อันนั้นเป็นช่องครอบครัวมีงาน DIY มีเสียงธรรมชาตินะครับ ผมบำบัด นะครับ แล้วก็กิจกรรมโรงเรียนของลูกนะครับ ส่วนช่องเสียงจากชายแดนเนี่ยผมเป็นของผมเองนะครับ นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีช่องคนริมโขง <laughs> ก็ยัง ยังแก้ไขหลายๆอย่างอยู่นะครับ ผม ให้ถูกต้อง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมจะเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ผมยังไม่ได้ปิดนะครับ ก็ แต่ผมจะทำเป็น กอไปเร็วๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชม ประมาณห้านาทีผมก็จะออกมานะครับ อ่าเนี่ยลูกสาวกำลังมาส่องจะเรียกกินข้าวหรืออะไรไม่รู้นะ ว่าไงจะอบเหรอ
ไม่ไม่
จะอบเหรอ
มาส่อง
อ่าน้องฟ้าใสก็อบนะครับ ถ้าอบกลางวันหน่อยก็จะอบด้วยนะครับ ก็ดีต่อสุขภาพนะครับ ลูกก็ไปโรงเรียนนะครับ ผมช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็อันตรายนะครับ ผมก็อยากจะ ดูแลตัวเองนะครับ เป็นหลักพื้นฐานนะครับ ยาใดๆนะครับ สูตรใดๆ วัคซีนใดๆก็ไม่เท่ากับ เราดูแลตัวเองด้วยการ เว้นระยะห่างนะครับ ล้างมือด้วยเจลหรือน้ำสะอาด ใส่ผ้าปิดจมูกหรือแมสนะครับผม แล้วก็พยายามใช้สมุนไพรที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งเป็นสูตรแพทย์แผนไทย สูตรแพทย์จีนนะครับผม ให้ได้ใช้ให้ได้นะครับ อันนี้คือความจริงที่เราจะอยู่ได้ที่เราจะรอด กับ ตอนนี้นะครับผมกับ โรคระบาดที่กำลังโหมหนักอยู่ตอนนี้นะครับ มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเรา มีระเบียบวินัยนะครับ ไม่อบก็ได้แต่ถ้าเรามีระเบียบวินัยในการปฏิบัติตัวนะครับ เราก็จะอยู่ได้นะครับผม และผมก็ได้สูตร หอมแดงนะครับ เวลากินข้าวนะครับผมกินข้าวเช้ากลางวันเย็น ผมจะปอกหอมแดงมาไว้สองสามหัว กินกับข้าวไปเลยนะครับซึ่งตัวเองชอบกินหอมอยู่แล้วครับ หอมกระเทียมเป็นคนชอบกินนะครับ ไม่รู้ยังไงชอบ <laughs> ตั้งแต่วัยรุ่นแล้วครับผม ต้นหอมอะไรเงี้ยชอบกินทีนี้ก็เออเพื่อนคนที่รู้จักท่านแนะนำมานะครับ ให้กินหอมแดงมันก็ดีนะครับมันแก้หวัดนะครับผม นะครับขนาดเด็กเล็กๆที่เกิดมาใหม่เขายังเอาหอมแดงเนี่ย วางอยู่ข้างที่นอนเพื่อจะไม่ให้ให้ลมหายใจคล่องนะครับ เด็กก็จะไม่เป็นหวัดนะครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมดันเข้าไป เข้าไปข้างใน ปึ๊บ เข้าไป ผมก็จะถอยเข้าไป อันนี้นะครับเพื่อนๆครับ ลองลองทำดูครับมันง่ายมากนะครับ มันง่ายมากแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยครับผม ชีวิตในครอบครัวนะครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนครับ อีกห้านาทีผมออกมาครับ ผมไม่ได้ปิดนะครับ ออกมาแล้วครับ ดูเหงื่อครับ เพื่อนๆครับนี่ครับ ขออนุญาตนะครับ อาจจะน่าเกลียดนะครับ ดูเหงื่อครับผม นะครับ เหมือนเราวิ่งสิบกิโลเลยนะครับผม บ้านไร่ชายทุ่งนะครับ บรรยากาศ ตอนอยู่ตอนออกมาเนี่ยอากาศมันเย็นนะครับช่วงนี้มันหนาวนะครับหนาวเดือนเมษายนนะครับ หนาว พอเข้าไป ร้อนนะครับหายน้ำนะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับลองเอาไปทำดูนะครับผมนะครับ ก็คือสูตรนะครับ ชาวบ้านนะครับง่ายๆนะครับการอบสมุนไพรเพื่อสุขภาพไล่หวัด หวัดอะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นกันอยู่ตอนนี้นะครับผมผมไม่อยากพูดนะครับ ไม่อยากออกเอ่ยนามนะครับ ทำเลยครับผมนะครับ อ่าส่วนใครจะฉีดวัคซีนไม่ฉีดก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ เรื่องนั้น อ่า แต่อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับผมดูแลตัวเองนะครับแล้วอย่าเอาโรคไปแพร่ให้คนอื่นนะครับ ส่วนมากนะครับคนที่มั่นใจโน่นนี่นั่น นะครับคนที่สังคมเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับก็ คุณนั่นแหละนะครับ นำโรคไปแพร่ให้เพื่อนๆให้ญาติให้คนแก่นะครับ พ่อผมเป็นมาแล้วนะครับ เกือบไม่รอดนะครับพ่อผมนะครับ แต่ยังดีที่ มีคนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้กินหอมแดงผมก็เลยแอบส่งหอมแดงเข้าไปให้ พ่อกินที่โรงพยาบาลนะครับ กินเยอะๆเลย นะครับผมก็เลยช่วยได้นะครับ เพราะว่าพ่อเป็นเบาหวาน เป็นโรคไต แล้วก็โรคอื่นอีกเยอะแยะเป็นนิ่วด้วย นะครับ อาการหนักนะครับแต่ก็หายแล้วนะครับผม นะครับอยากจะฝากด้วยนะครับส่วนผม พ่อนี่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับพ่อแม่น้องๆนะครับหลาน ฉีดกันหมดแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ อย่ามันไม่สู้เราดูแลตัวเองหรอกครับผมนะครับอย่าเว้นห่างไกลอย่าไปอยู่ในที่ชุมนุม อะไรที่มันแออัดนะครับผมเว้นได้เว้นนะครับนอกจากเราเว้นไม่ได้เราก็ต้องไปนะครับ ทำยังไงล่ะเราถึงจะป้องกันได้ถึงจะอันนั้นได้แล้วก็มาทำอย่างนี้แหละครับผม ดูแลสุขภาพนะครับอย่าลืมนะครับอบสมุนไพรหกอย่าง นะครับผมแล้วก็กินหอมแดงนะครับผม และน้ำน้ำอุ่นนะครับน้ำขิง อ่าน้ำขิงกับใบกระท่อมแล้วก็ พันกระชายกับขิงใส่ตู้เย็นไว้จิบ นะครับรอดแน่นอนครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม